พัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น คัดสรรการยกระดับแปลงโคกหนองนา ต้นแบบระดับจังหวัดรีแบรนด์ ไอ พี เอ เสริมพลังการเรียนรู้สู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา อำเภอภูเวียงและอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการเติมแหงแบ่งปันสานฝันโคกหนองนา ภายใต้โครงการรีแบรนด์ ไอ พี เอ นวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อชุมชน จัดกิจกรรมคัดสรรยกระดับแปลงโคกหนองนาดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเป้าหมายเพื่อเฟ้นหาแปลงที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่น เป็นแบบอย่างในการเรียนรู้ของชุมชนและสามารถต่อยอดเป็นพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน กิจกรรมเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม พร้อมประเมินแปลงตามเกณฑ์การพัฒนาตามกระบวนการ ห้า พี และกระบวนการยกระดับแปลงตามแนวทางโครงการเติมแหงแบ่งปันสานฝันโคกหนองนา การประเมินครั้งนี้โดยคณะกรรมการประเมินระดับจังหวัดประกอบด้วย นายประจบรักแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ประธานคณะกรรมการและกรรมการท่านอื่นๆ เช่น นางจิรภาเชื้อดวงผุยพัฒนาการจังหวัดขอนแก่น นายสุรชัยศิลป์ประกอบพลังงานจังหวัดขอนแก่น นางมลินีเมตันตะคุปผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน นายนิราชดีนนโพประธานเครือข่ายโคกหนองนาระดับประเทศและระดับจังหวัด นายธงชัยกุศลากรเครือข่ายสื่อมวลชน นางสาวรัตดากองหาโคตรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการผู้แทนจากเกษตรจังหวัดขอนแก่น นางสาวชนการบุญมีนักวิชาการประมงชำนาญการผู้แทนประมงจังหวัดขอนแก่น นางสาวมริวรรณวาทียุง นักวิชาการพลังงานชำนาญการสำนักงานพลังงานจังหวัดขอนแก่น นายสิทธิชัยสายแก้วนักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงาน ไอ พี เอ นางสาวประภาพรแสนโคตรนักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงานโคกหนองนาเป็นคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจประเมินแปลงจุดที่หนึ่งที่อำเภอภูเวียงพื้นที่ต้นแบบยกระดับแปลงนายธนกฤษเลสถานบ้านห้วยบงหมู่ที่สามตำบลว่าทองอำเภอภูเวียงพื้นที่สามไร่ ระดับการพัฒนาเดิมระดับ บี เป้าหมายยกระดับเป็นแปลง เอ โดยมีนางสาวมณีรัตน์จอมคำสิงห์นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการพัฒนากรผู้รับผิดชอบแปลง จุดที่สองที่อำเภอบ้านฝาง พื้นที่ต้นแบบยกระดับแปลงนายสำราญแฝงฤทธิ์ บ้านหนองคลองน้อยหมู่ที่แปดตำบลป่ามะนาวอำเภอบ้านฝางพื้นที่หนึ่งไร่ ระดับการพัฒนาเดิมระดับ B เป้าหมายยกระดับเป็นแปลง A โดยมีนายสุริยาพลานไพรนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพัฒนากรผู้รับผิดชอบแปลง กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากนายอำเภอภูเวียงนายอำเภอบ้านฝางหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ ร่วมสนับสนุนและผลักดันโครงการและนำเสนอผลงานให้คณะกรรมการพิจารณาตามหลักเกณฑ์และเป้าหมาย เพื่อสร้างเครือข่ายแปลงต้นแบบที่เข้มแข็งยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนพัฒนาทักษะการพึ่งตนเองของครัวเรือนต้นแบบ พัฒนาเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและผลักดันสู่การเปลี่ยนแปลงงานพัฒนาชุมชนด้วยนวัตกรรมอย่างแท้จริง ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน